ได้อยู่เบาๆนะ มันเริ่มจะจ่ายหรือเปล่าพี่พี่อ่าเต็มแผงค่ะพี่ แปดสิบบาทเบาๆ คิวไหลต่อ เอ มาแบบนี้สวยๆ Y เต็มแผง ไหลต่อที่ แปดร้อยสามสิบห้า บาท ดอกนี้ สองร้อยสิบหก บาท สวยๆจ้ะแม่
สวัสดีค่ะ มาพบกับโนอาอีกแล้วนะ วันนี้มาอยู่ในเกม ไวลด์แบนดิโต นะ เออ วันนี้มาแปลกนิดนึงนะ มาเล่นเกมแปลกๆบ้าง โนอาพกทุนมาที่ หนึ่งพัน บาทนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูโนอารบกวนฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ โนอาจะ auto ไปที่ สามสิบ หมุนก่อนนะคะ แล้วก็ bet ไปที่ สิบ บาทเบาๆนะ เกมนี้จะไม่มีการซื้อ feature ใดๆทั้งนั้นนะ เราต้องพึ่งดวงไสยศาสตร์อย่างเดียวนะ ถ้าเข้าก็เข้าไม่เข้าก็คือไม่เข้านั่นแหละ อ่าสวยดอกนี้ เบาๆไปก้อนโตก้อนแรก สองร้อยห้าสิบสอง บาทจ้ะแม่ มา ตัวคูณมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ เป็นเกมที่โนอาชอบเหมือนกันแต่ไม่ได้อัด เอ่อ มาให้ดูนะ เพราะว่าเล่นแป๊บๆก็เปลี่ยนแล้ว อ๋อสวย อ่ะ scatter สวย scatter ลงมา ส่วนใหญ่จะไปเล่นเกมพวกเกมแมว เกมอะไรเกมใหม่ๆนะ เกมนี้ก็ไม่ค่อยได้มาอัดหรอก เล่นแป๊บๆก็เปลี่ยนนะ อ่า หมุนฟรี สิบสอง หมุนนะคะพี่ๆ เกมนี้ก็ถือว่าแนะนำอยู่นะคะ แต่มันลืมไง ไม่ใช่ว่ามาเล่นแป๊บๆเผลอมันลืม มันไปแบบโฟกัสกับเกมอื่นมากไปนะ เกมนี้ก็เลยไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นเท่าไหร่นะคะพี่ๆ อ่าสวย เอไหลต่ออะไรมา โอ้โห สิบไม่มา ถ้า ถ้าตัวทองมัน มันเปลี่ยนเป็น วาย นี่คือสวยนะเนี่ย เอ้า อ่า นึกว่าจะให้กันแค่นั้น อ่ะ แล้วก็ <laughs> เจ็ดบาท โอ้โห ตัวคูณตั้งแปด โอ้โห ตัวแพงอะน่ะ เฮ้ย เกลือล้วนหรือเปล่า อา สิบไหล สวยๆ มีต่อหรือเปล่า อา เจไหลนะแบบนี้ สวย อะไรมา เอ ได้ไหม โอ้โห ยากนะ รางวัลก้อนโต สองร้อยสิบเก้า บาทเข้าทั้งทีมาแค่นี้เหรอ ใจร้ายจัง ไม่มาเลย โอ้โห เกิน รางวัลรวมอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบเอ็ด บาทเหรอ ใจร้ายไปไหมโอ้โห ใจร้ายเกิน หืม อ่ามา สวย ได้อยู่ มาเป็น Y ต่อ อาสิบไหล โอ้โห ไหลยาก ไหลยากเกิน อาเจมา มีตัวไหลไหม ไม่มี เลยตั้งสิบสามหมุนมา มาให้ชื่นใจหน่อย แต่ตอนนี้ก็ยังได้กำไรที่ แปดร้อย บาทอยู่นะคะพี่ๆ อ่ะ สี่บาทเบาๆ โอ้โห เหลี่ยมอีกละ เหลี่ยมทุกดอกแล้วบอกเพื่อนกัน อือหือ อ่ะ ยังไง คิวไหล วายต่อ เอะ อู้หู เอไหล สวย ดอกนี้ สองร้อยสี่ บาทไปต่อได้หรือไม่ อ่า ได้ ได้อยู่เบาๆ รางวัลก็ต่อ สองร้อยหกสิบหก บาท ก็ ก็ถือว่ายังไม่ ไม่ ไม่ ไม่จ่ายดีเท่าไหร่นะ แต่มันก็มาเรื่อยๆนะคะพี่ๆ ยังไม่ถึงกระดูดนะ อ่า สวย อื้อหือ เสียดาย มา สิบ สวย เคได้ไหม อื้อหือ คนละ คนละตัวเลย หมดไปแล้วนะ สามสิบ หมุนได้กำไรมัน หนึ่งพัน บาท ไปต่อที่เบ็ดยี่สิบแล้วกัน ออโต้ สามสิบ หมุนเบาๆ ทั้งหมด สามสิบ นี้น่าจะ น่าจะไม่ไปต่อแล้วนะคะพี่ น่าจะรอดูเชิงมันก่อน จ่ายหนักก็ควรหนี จ่ายแบบ ถ้ามันแบบค่อยๆดูดก็ควรหนี สรุปแบบต้องแบบไหนถึงจะต้องอยู่นะ อ่า มันต้องอยู่ในความตัดสินใจของเรานะ จะกล้าเสี่ยงดวงต่อหรือเปล่า โอ้โห ไม่อยากเสี่ยงแล้วบอกพี่ๆ ยังไง ไม่อยากเสี่ยงต่อแล้วนะ เจได้ไหม ขอเจ สวยเจมา สิบไหลต่อ ดอกนี้ สามร้อยแปดสิบสี่ บาท เจไหลอีก ยี่สิบ บาท เบาๆ อ่า โครงกระดูกมา สวยเต็มแผง สี่ร้อยสามสิบสี่ บาท เออ เริ่มมา เริ่มมานะ เริ่มมาเดี๋ยวรางวัลเมกะ เก้าร้อยสี่สิบสอง บาท โอ้ เออ มา ไหลๆต่อ สวย ได้อยู่เบาๆนะ มันเริ่มจะจ่ายหรือเปล่าพี่พี่ อ่า เต็มแผงค่ะพี่ แปดสิบ บาทเบาๆ คิวไหลต่อ เอมาแบบนี้สวยๆ วายเต็มแผง ไหลต่อที่ แปดร้อยสามสิบห้า บาท ดอกนี้ สองร้อยสิบหก บาท สวยๆจ้ะแม่ มาดี มาดี รางวัล super mega หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบหก บาทมา มาอีก ขออีก ขออีกได้ไหม สิบสี่หมุนของพี่ว่ายังไงคะ เออ มา โอ้โห เบาๆ หนึ่งบาท เบาๆที่หนึ่งบาทก่อนนะคะ ประเดิม โอ้โห สิบหมุนจะรอดหรือเปล่า อ่ะสวย มาวายดอกนี้ คิวเต็มแผง โอ้โห วายอย่างเยอะ ไหลต่อไปที่ สามร้อยแปด บาท เคมาอีก เจ็ดร้อยยี่สิบ บาท เจไหลต่อ มีอะไรไหลไหม โอ้โห ไม่มี ไม่มีรางวัล super mega หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท อ่า มาอยู่ ได้อยู่ แปดหมุนสุดท้าย อ่า พอเบาๆนะคะพี่ๆ อ่ะ ถ้าหมด หมดหกหมุนนี้น่าจะพอ scatter scatter โอ้โห scatter ไม่มา เสียดายนะ อ่า สิบ เอไหลต่อคิวได้ไหม โอ้โห วายเราไกลไปนิดนึงนะ มันหนีดีกว่าเนาะพี่ๆ ไม่ ไม่น่า ไม่น่าเล่นต่อละ กลัวมันจะดูดคืนน่ะ scatter อื้อหือ กระชากแม่ง อู้ สิบมาสวย สิบห้าบาทเบาๆ ปิดท้ายที่ สี่สิบสอง บาท ก็ถือว่า work อยู่ ไม่ไปต่อแล้วนะ ยอดรวมอยู่ที่ ห้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทจ้า สำหรับเกม Wild Bandito นะ เกมจากค่าย พี จี นะจ้า scatter นี่คือแบบเหลี่ยมสองรอบแล้วก็คืออย่าหาทำนะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้โนอาหน่อยนะ แล้วมาเจอกันคลิปหน้าจ้า